ลองแล้วยัง
นี่ตัวโกงใช่ไหม
แสดงเป็นไขรูเป็นตัวโกงครับ
ตอนจะเด็ดเข้าเมืองแปร
ตัวโกงยังหล่อ
เจ้าไขรู หน้าใส
นี่คุณชูเกียรติครับ
ครับผม
ผมเคยดูมาตั้งหลายคณะไขรูเขาไม่ร้องแบบนี้นะ
ไขรูเขาต้อง
ไขรูมันต้องเป็นตัวโกงมันต้องร้ายต้องดุครับ
สไตล์ชาวลิตอิ่มทรัพย์
เฮ้ยเฮ้ยมาฟังกันก่อนมาฟังกันก่อนมาฟังสุนทรนะ ผม เอ่ยอ้างนะเออเออเออต้องอย่างนี้
เออเขาเล่นผิดหรือเปล่าเนี่ย
จตุรงค์ก็ต้องกราบขออภัยที่แสดงไม่ถูกใจแฟนๆ
นี่ถามจริงปากอมเหี้ยอะไรอยู่
คือ เฮียคือลิเกเขาต้องพูดแบบนี้ไม่เป็นไรพอยกเขาอาจจะไม่ชอบแต่แม่ยกชอบพูดไปลูก
เจ้าไข่รู้ ตัวกอง
เดี๋ยวมันดุตรงไหน
ผมดูลิเกคณะคุณบอกตรงมันผงเข้าตาเลยอะ
เอาไม่ชอบร้อง
มันต้องร้องแบบโกงให้มัน
ถ้าไม่
ดุดังหน่อย
ไม่ร้องเอาพูดเลยลูกเจรจาเลยหนูพูดเจรจาไปเลยลูก
อันตัวเรามีนามอยู่แล้วว่าไข่รู้
โอ้ยอย่างนี้เล่นยังไงมันก็ไม่ไหวแล้วคนจะว่าอย่างนี้ไม่ติดหรอกไม่ติดหรอกใครก็ดูไม่ติดหรอกมันต้องดุดันเลยข้าพเจ้าเองมีนามว่าเจ้าไข่รูเนี่ยเป็นครูดาบแห่งแคว้น
หงสาวดี
นี่มันต้องอย่างนี้ตัวโกงต้องเล่นอย่างนี้การร้องการเล่นมันต้อง station
จตุรงค์ก็พยายาม
อ่ะได้
อ่าลองดูลองดู
ลองดู
ที่เอาแบบโกงๆให้ดุดันให้คนแบบกลัว
พูดมาเดี๋ยวนะแปล
โอกาสเขา
เรามีนามอยู่แล้วว่าเจ้าเคยรู้
เอาไป
ทางไปหาเจ้าจะเด็ดและแยง
ไอ้หนู
แม่กุสุมา
ไอ้หนูไม่ได้ลูกถ้าเกิดเล่นอย่างนี้มันโกงมันมันดูแล้วคนมันก็ไม่ได้ไม่ได้อินนะ
เดี๋ยวผมแปล
เล่นให้ดูหน่อยเล่นให้ดู
ไข
รู้
คือชื่อของข้าพเจ้าขณะนี้ข้าพเจ้าไข
รู้
ได้จับตัวตระแม่กูสู้
มา
มันต้องดุดันแบบนี้ไอ้น้องลอง
ลองดิลองดิ
ไข่
ไปวนรูทำไมอ่ะไขอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยดู
ไข่ รู้คือชื่อของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเดินทางไปหาแต่ละแม่กุสุมา เพื่อจะไปขอความรักกับแต่ละแม่กุสุมา
พี่ขอพี่ขอครั้งเดียวได้ไหมตัวโกงขอขอนิดเดียวแบบกระทืบแบบ
ตั้งท่านิด
อย่างเงี้ย
เรามีนามอยู่แล้วว่าใคร
ไปไอสัตว์ไปเต้นคาบาเล่เก่าไป
สุภาพหน่อยนะครับให้เกียรติพระเอกผมหน่อยนะ
มันดูไม่ได้อะหนุ่ย
นี่พระเอกเงินเหรียญนะฮะ
เงินล้าน
แต่ผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะต้องกราบขอโทษแม่แม่แฟนๆด้วย
ให้อภัยเนาะให้อภัยเนาะ
ใช้หัวเราะแบบตัวโกงดิ มันเป็นตัวโกงได้ยังไงวะ
ใช่
อย่างนี้นะจตุรงค์นะผมจะบอกคุณนะเลิกเล่นลิเกเถอะคุณไปเปิดร้านขายของอะไรก็ได้
เดี๋ยวจตุรงค์เดินทางไปช่วยแต่ละแม่กุสุมาก่อนนะครับ นะครับ
ร้องให้ดูหน่อยร้องให้ดูหน่อยจะไปจะไปอ่ะ
จะเป็นจะตาย
ไม่ใช่ และตัดสินใจเดินทางเอ้ยเดินทางไปหากุสุมาเอาเด้
เอาลูกเอา
แล้วตัดสินใจ
ไปเลยสัตว์ไปเลย ไป
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี